สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะมาแนะนำสวนต้นไม้ใจกลางกรุง อยู่แถวแถวซอยอารีนี่เอง นั่นก็คือสวนต้นไม้ที่อยู่ในกระทรวงการคลังหรือกรมประชาสัมพันธ์ บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะร่มรื่นแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่เยอะด้วย นอกจากทางเดินเราก็สวนเด็กเล่นแล้ว ก็ยังมีคอร์ตแบดกับสนามบาสด้วยนะ เวลาเราออกกำลังกายเสร็จเราก็จะเดินออกตรงประตูตรงทะเลสาบของกรมประชาสัมพันธ์ เพื่อไปหาของกินอร่อยๆกัน แล้วก็นี่ไงเห็นไหมป้ายไฟที่เปิดอยู่ นั่นแหละนั่นแหละที่อยู่ในวงกลมนั่นแหละคือร้านโปรดของเราเลย ร้านเนี้ยเป็นร้านไอศครีมโฮมเมดอยู่ตรงข้ามกับท็อปเดลี่พอเดินเข้าซุ้มมาก็เห็นป้ายไอติมโฮมเมดแสดงว่าถูกต้องแล้วจ้ะ ร้านนี้ชื่อว่า Everyday Scoop เป็นไอศครีมสูตรเจลาโต้ นั่นก็คือไอศครีมสูตรไขมันต่ำน้ำตาลน้อย แต่รสชาติอร่อยมากเลยนะทำให้รู้สึกผิดต่อร่างกายน้อยลง ขนมปังกรอบเขาก็มีอร่อยทุกรสเลย ไอศครีมของ Everyday Scoop เนี่ย เขาจะมีรสชาติใหม่ๆ หมุนเวียนมาตลอดนะ วันนี้เราเลือกเป็นรสนมเย็นแล้วก็ครีมโซดา ทานคู่กับขนมปังกรอบ เย็นสดชื่นหนึบหนับกลมกล่อมกำลังดีมาลองกันนะ